สาวนครนนท์วิทยา 6 คว้าแชมป์วอลเลย์บอลกรมพลศึกษารุ่น 16 ปี ทีมนักตบลูกยางโรงเรียนกีฬานครคอน 6 ผงาดแชมป์วอลเลย์บอลรุ่น 16 ปีกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปี 2567 ของกรมพลศึกษาหลังเอาชนะโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อในรอบชิงชนะเลิศด้านแชมป์ประเภททีมชายรุ่น 16 ปีตกเป็นของโรงเรียนอัสสัมชัญ การแข่งขันวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ของกรมพลศึกษาที่ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีปิดฉากและได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจบการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่อ 9 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งในพิธีปิดการแข่งขันได้รับเกียรติจากนายประกาศิตเอี่ยมบุตรเลขานุการกรมเป็นประธานมอบเหรียญรางวัลด้วยสำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ของกรมพลศึกษามีดังนี้ทีมชายชนะเลิศได้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญส่วนรองชนะเลิศโรงเรียนกีฬานกรนวิทยา 6 และอันดับที่ 3 โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมด้านรุ่นอายุ 16 ปีหญิงชนะเลิศได้แก่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ส่วนรองชนะเลิศโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อและอันดับที่ 3 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง